จริงนะมาสิ ตะอะตะอะตะจับเป็นลุงซะให้เข็ดอาจะอาจะอาจะ <laughs> ใครมาเรียกป้าดิจับเป็นลุงซะให้เข็ดเลย มาสู้กันเลย มาเลย ปะทะกัน ป้าตรงไหนอาจะอาจะอาจะฉันป้าตรงไหนจะอาจะอาจะอาจะ ทำไม เรียกป้าเรียกป้า รู้จักซะแล้ว Power Girl แรงดีไม่มีตก <laughs> เอาเพลงอะไรพูดดิ เมื่อกี้ใครให้ของขวัญนะ ขอบคุณ